บอแมนพอหยุดปืนมันก็มาเลยนะครับประมาณนั้น นะ ตัวเปิดรัฐบาลนะครับตัวเปิดรัฐบาล แนวทางตัวเปิดรัฐบาลนะครับแนวทางตัวเปิดรัฐบาล1 เมษายน 2565นะครับแนวทางตัวเปิดรัฐบาลนะครับเดี๋ยวเอาตัวหลังไปก่อนเนาะเอาตัวหลังไปก่อนพี่น้องนะครับตัวหน้าจ้างว่ากันนะ ตัวหลังไปก่อนนะครับ ตัวเปิดรัฐบาลนะครับตัวเปิดรัฐบาลงวด1 เมษายน 2565นะครับเอาตัวหลังไปก่อนนะทุกคน ตัวหลังนะครับ มักบอพี่น้องนะครับดูแค่หลังก็สวยแล้วนะ เป็นเลขคู่นะครับเป็นเลข1คู่นะไม่ใช่เลข3ตัวนะครับอันนี้ต้องแจ้งทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าแนวทางในวันนี้นะครับเป็นเลขคู่ไม่ใช่เลข3ตัวนะ ถ้าเปิดอีก1ตัวนะครับ1ตัวอีกถ้าทุกคนเห็นปุ๊บนะครับสามารถแคปได้แล้วเอาไปซื้อเอาไปเรียนได้เลย นะครับตัวเปิดรัฐบาล1 เมษายน 2565นะ พิมพ์มาครับพิมพ์มาเลขตัวท้ายนะครับเอาให้ดูเลยเอาให้ดูเลยนะครับเลขตัวท้ายทุกคนคิดว่าเลขอะไรครับ86นะครับ56มีอีกไหม คุณดาดานะครับ มีอีกบอ56 86นะครับ <laughs> เอาพาร์ทพี่น้องมิตรหา686นะครับ ที่สิ่งที่คนต่ำแต่56 86นี่เหรอ16มาแล้วนะครับ พิมพ์อยู่2คู่นึงแหม <laughs> นะ36มาแล้ว96คุณย่าเปียกนะครับ คุณเจรัตน์นะครับ56 86อีกแล้วนะ36นะครับ96โอ้96นี้สวยอยู่นะสวยอยู่นะครับ26 26 36นะครับ มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ <laughs> มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับทุกคนคิดว่าเป็นเลขอะไรครับ อย่าลืมนะครับหากท่านใดเนาะสนใจนะครับหากท่านใดสนใจรับแนวทางรัฐบาลชุดพิเศษนะครับสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปรอรับในกลุ่มได้เลยนะครับแนวทางรัฐบาลชุดพิเศษจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปรอรับในกลุ่มได้เลย นะแนวทางชุดพิเศษนะครับจะไม่ได้วันสองวันนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวได้วันไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับเนาะรับรองนะครับแนวทางชุดพิเศษคือในกลุ่มนะครับในกลุ่มเดี๋ยวผมให้ก่อนแน่นอนนะครับเนาะ คุณสำลีนะครับ คุณสุวณีสวัสดีครับสวัสดีครับ ตัวเปิดรัฐบาล เลขอะไรทุกคน หนึ่งในนั้นมีคนทายถูกแล้วล่ะพี่น้องนะครับมีคนทายถูกแล้วนะครับโอ้พิมพ์ขึ้นมารัวๆเลยนะครับนะคือจังหูว่าทายถูกนี่แหละ <laughs> คือจังหูว่าทายถูกนะครับทุกคนนะครับท่านใดนะครับที่พร้อมให้ผมปล่อยแล้วนะครับที่พร้อมให้ผมเปิดแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วพิมพ์คำว่าเปิดขึ้นมา จิ้มลิงก์ด้านล่างพิมพ์เปิดขึ้นมานะครับใครพร้อมที่จะให้ผมเปิดแล้ว จิ้มลิงก์ด้านล่างพิมพ์เปิดขึ้นมา อะไรนี่8646ป้าดคุณแม่มาหลายแท้56กับเมีย จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าเปิดขึ้นมานะครับ อาจจะรอให้ทุกคนพิมพ์คำว่าเปิด46นะครับคุณเมย์แล้วก็คุณวินด้วย พิมพ์เปิดมาพี่น้องจิ้มลิงก์ข้างล่างแล้วพิมพ์เปิดมา รอ5646นะโอ้มีคนย้ำเยอะเลยนะ56ดังเหรอทุกคนเปิดมาเลยนะครับ <laughs> นะโอ้ยลีลาจากหน่อยคุณแม่นะครับ <laughs> 56มันดังเหรอทุกคนถามก่อน ดังไหมอ่ะเปิดเลยแล้วกันนะครับเปิดเลยเนาะ อ่ะตัวนี้นะครับตัวด้านหน้าเป็นตัวนี้จ้ะ พวกพระพี่น้องนะครับพวกพระ ตัวนี้ครับผมตัวนี้จิ้มแล้วค่ะรอค่ะ มาจ้ะมาจ้ะ อายุแม่65จ้านะครับนะคุณแม่ต้องตามแล้วนะครับ นะถ้ามาตรงๆเต็มๆนะครับคุณแม่รับตังค์ได้เลย นะคุณแม่ จัดแล้วค่ะ5665สวยไหม สวยบองามบอพี่น้อง เลขสวย56นะครับ ก็เห็นคนพิมพ์มาหลายนะครับนับ1 ถึง 5ปิดแนวทางชุดนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับรัฐบาลงวด1 เมษายน 2565นะครับขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะครับพบเจอแต่ นะครับพบเจอแต่ความเฮงความปังความรวยนะครับเนาะ ตัวเปิดตามนี้เลยนะครับ นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นะครับคุณป้านะครับอายุ